รายการที่ สามสิบแปด รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสุคนนะคะดิฉันนิตยานาหองเลกพร้อมกับทีมงานและก็มีองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเป็นผู้ให้กำลังเฮาได้มีโอกาสกลับมาพ้อกับท่านผู้ฟังค่ะกับรายการคำตอบชีวิตภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะรายการภาคนี้ค่ะเป็นการหยิบยกเอาพระคัมภีร์กิจการนะคะมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ยินได้ฟังถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่เป็นเหตุงานในชีวิตของผู้เชื่อในยุคแห่งกิจการนะคะซึ่งเฮาก็ได้เห็นว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเพิ่นเฮ็ดงานอย่างชัดเจนและก็พระองค์ทรงมีฤทธิ์นะคะที่จะซอยผู้เชื่อในยุคนั้นได้อีหลีนะคะและก็เช่นกันค่ะในยุคปัจจุบันพระวิญญาณเพิ่นก็ยังทรงสามารถที่จะซอยเฮาได้เช่นเดิมเพราะว่าพระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์บ่มีเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องคะในพระคัมภีร์กิจการตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่เปาโลได้เดินทางไปกรุงโรมนะคะแต่ว่าเหือแตกแต่ว่าพระเจ้านั้นได้ส่งทูตสวรรค์ให้มาบอกเปาโลว่าบ่ต้องย้านเพราะว่านักโทษที่อยู่เทิงเรือพร้อมกับสู่คนที่อยู่เทิงเรือนะคะสิบ่มีผู้ใดตายจักคนและแน่นอนว่าเปาโลสิได้ไปยืนอยู่ต่อหน้าจักรพรรดิในที่สุดและในตอนนี้นะคะเฮาสิเข้าสู่ตอนต่อไปเป็นตอนที่มีชื่อว่าเปาโลอยู่เทิงเกาะมอนตาไปฟังนำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่สามสิบแปดเปาโลตอนอยู่เทิงเกาะเมาตา เอามาจากหนังสือกิจการบทที่สิบแปดข้อหนึ่งฮอดสิบพ่อเปาโลกับเบิดสุคนได้มาฮอดฝั่งอย่างปลอดภัยแล้ว พวกเราก็ฮู้ว่าพากันมาอยู่เทิงเกาะหม่องหนึ่งพวกคนเกาะก็ใจดีต่อพวกเล่าหลาย ยามนั้นอากาศมันก็หนาวแล้วก็มีฝนตกนำ คนชาวเกาะก็เลยได้ไปดังไฟใส่เทิงหาดท่าต้อนรับพวกลูกเฮือกับพวกนักโทษที่สขึ้นฝั่ง เปาโลเพิ่นก็ไปหอบเศษไม้ฟืนเอามาสุมใส่กองไฟ งูพิษโตหนึ่งอยู่ในหันก็ได้เอียนออกมาเพราะว่ามันถือความร้อน งูโตนั้นพัดได้มากัดเอามือของเปาโลคนชาวเกาะเห็นงูมันกัดแต่ยังห้อยติดอยู่ทั้งมือของเปาโลคือเก่า ก็เลยพากันเว้ากันว่า คนผู้นี้คือสิแม่นพวกฆ่าคนคักๆถึงขนาดว่าได้รอดชีวิตจากท้องทะเลมาแล้วแต่ความยุติธรรมก็ยังบ่ยอมให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ ที่นี่ เปาโลเพิ่นก็ได้สะบัดมือให้งูมันตกลงไปในกองไฟ แต่โตของเราก็บ่ได้เป็นอีหยังเลยน้อยหนึ่งก็บ่เป็น พวกคนชาวเกาะก็ท่าเบิ่งอยู่ว่าเดี๋ยวเราก็สิบวมขึ้น คือบ่จังซั่นเราก็สิล้มลงตายในตอนนั้นละ แต่ว่า พวกเพิ่นพากันท่าเบิ่งอยู่ดนแล้ว ก็คือบ่เห็นเพิ่นเป็นอีหยังจักเทื่อ จังซี่ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจพากันคิดใหม่ว่าท่านเปาโลเป็นพวกหมู่เทพองค์หนึ่ง อยู่บ่ไกลจากหม่องที่พากันขึ้นฝั่ง หัวหน้าเกาะเพิ่นก็ได้มีลานหญ้าแถบหนึ่งเล่าก็ได้เปิดต้อนรับสุคนแล้วก็ให้การดูแลพวกคนขึ้นฝั่งมาเป็นอย่างดิบอย่างดีเป็นเวลาสามมื้อ ตอนนั้น พ่อของหัวหน้าเกาะเพิ่นเกิดบ่สำบาย คือเล่าได้เป็นไข้แล้วก็เป็นโรคบิด ทางเปาโลก็เลยได้ไปหาพ่อผู้บ่สำบายนั้น เปาโลเพิ่นอธิษฐานวางมือใส่เทิงเล่าแล้วก็รักษาให้เล่าผู้นั้นเซา พอหลังจากหันที่นี่ผู้ใดผู้ใดที่อยู่เทิงเกาะที่เจ็บป่วยบ่สำบาย ก็พากันมาหาเปาโลแล้วก็พากันเซาโรคเบิดสุคน โดยการนี่ล่ะ ผู้ใดที่อยู่เทิงเฮือก็เลยถูกให้เกียรติอย่างหลาย มาที่นี่ พอฮอดบ่ต้องออกเดินเฮือต่อแล้ว คนชาวบ้านก็ได้เอาเข้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการเดินทางมามอบให้กับเปาโลกับเบิดสุคน พี่น้องคะอยู่ในช่วงคำดลใจจากหนังสือกิจการนะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้ค่ะพี่น้องคะพระเยซูเพิ่นได้บอกกับสาวกไว้ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้าว่าเบิ่งเฮาสิให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูฮ้ายและก็แมงป่อง และก็สิให้มีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูสิบ่มีอิหยังมาทำร้ายพวกท่านได้เลย พี่น้องคะบ่มีอิหยังสิสามารถหยุดน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเปาโลได้และก็ในชีวิตของพวกเฮาคือกัน ขอเพียงแต่พวกเฮานั้นจงเชื่อวางใจและก็ใส่สิทธิอำนาจที่พระเจ้าได้มอบให้กับเฮาและเฮาบ่ต้องย้านสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าของเฮาเพิ่นมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุดพี่น้องคะให้เฮามาเรียนรู้จากเรื่องนี้นำกันจากสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งค่ะการอัศจรรย์ ชีวิตของเปาโลในเรื่องนี้นะคะเฮาได้เห็นการอัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อเมื่อคนผู้หนึ่งได้ติดตามฮักและก็เชื่อฟังพระเยซูอย่างแท้จริง ชีวิตของเปาโลเปลี่ยนไปจากมื้อแรกที่เล่าได้พ้อกับพระเยซู ความเชื่อของเปาโลได้เติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและกะในตอนนี้นะคะ จากคนที่อยู่ในสถานะนักโทษ เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐของพระคริสต์กลับได้ซอยสู่คนให้รอดพ้นจากภาวะเหือแตกได้แม้ว่าเปาโลสิโดนงูพิษกัดแต่ก็บ่ตาย เพราะว่าเล่ามีสิทธิอำนาจเหนือมัน ในสายตาของคนอยู่เทิงเกาะนะคะ แนมว่านี่เป็นฆาตกรแน่ๆ แต่กลับต้องเปลี่ยนใจมองว่านี่เป็นเทพ เป็นคนที่รักษาคนป่วยสู่คนให้เซา เป็นคนที่เฮ็ดให้สู่คนในเรือบ่เว้นแม้แต่พวกนักโทษต่างก็ได้รับเกียรติและก็ความโปรดปรานจากคนอยู่เทิงเกาะ เปาโลเฮ็ดขนาดนี้ได้จังใด ทุกอย่างนี่มาจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าที่อยู่ในเปาโลนั่นปรารถนาที่จะเฮ็ดงานผ่านชีวิตที่ยอมให้พระเจ้าใช้ พี่น้องขาชีวิตในพระคริสต์นะคะเป็นชีวิตที่อัศจรรย์ทั้งต่อเจ้าของและก็ต่อผู้อื่น เมื่อผู้อื่นแนมเบิ่งชีวิตของพี่น้อง พวกเขาเห็นอีหยัง พวกเขาคิดว่าพี่น้องเป็นคนแบบใด พี่น้องคะ พี่น้องได้เป็นพระพรจังใดแน่กับคนรอบโต ชีวิตของคนอื่นได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เมื่อเขาได้ฮู้จักหรือว่าพ้อพี่น้องบ้างแน่บ่ และกะเทื่อสุดท้ายที่สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องคือตอนใด เฮาได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่อัศจรรย์ เพื่อสำแดงให้สุคนได้มาฮู้จักกับพระเจ้า ผู้เป็นแหล่งแห่งความอัศจรรย์ทั้งเบิดทั้งสิ้น อย่างที่สองค่ะ เรื่องการประกาศ อยู่เทิงเกาะเมาตานะคะ คงสิบ่มีผู้ใดตั้งใจเดินทางไปประกาศอยู่หันมาก่อน แต่เปาโลนะคะ ผู้ที่ลมหายใจเข้าออกก็คือโอกาสในการรับใช้ลากาการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะจังสั้นเมื่อเล่าได้มีเวลาอยู่เทิงเกาะสามมื้อนั้น เพื่อที่สิฮักและก็ซอยเหลือผู้อื่น แน่นอนว่าเราต้องเว้าเรื่องของพระเยซูพระผู้ซอยให้รอดให้เขาฟังแน่ๆ และนับจากมื้อนั้นนะคะ จนฮอดปัจจุบันเกาะมองนี่ก็คือ สาธารณรัฐมอลตา ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวคริสต์นะคะพี่น้อง น่าปลาบปลื้มใจแทนเปาโลในเวลานี้นะคะ และก็เมื่ออยู่เทิงสวรรค์เปาโลแนมลงมา เราคือสิเห็นการเกิดผลที่ยิ่งใหญ่จากการประกาศที่เจ้าของเดวันเอาไว้เมื่อหลายศตวรรษมาแล้ว เปาโลได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดว่า สำหรับข้าพเจ้านั้น การมีชีวิตอยู่กับเพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร และในพระคัมภีร์โรมบทที่สิบข้อสิบสี่ฮอดสิบห้า พวกที่ยังบ่ได้ยินถึงพระองค์สิเชื่อในพระองค์ได้จังใด และเมื่อบ่มีผู้ประกาศ เขาสิได้ยินถึงพระองค์จังใด และถ้าบ่มีไผใส่พวกเขาไป เขาสิไปประกาศได้จังใด เปาโลเพิ่นตั้งใจที่สิไปประกาศแม่อยู่ในหม่องที่บ่มีคนเคยไป เราได้เฮ็ดตามพระมหาบัญชาของพระเยซูนั่นคือการประกาศการสร้างสาวกจนฮอดสุดปลายแผ่นดินโลก จนกว่าพระคริสต์สิได้เสด็จกลับมา มื้อนี้นะคะพี่น้องพระเยซูเพิ่นยังคอยเฝ้ารอคอยให้ผู้ติดตามพระองค์ก้าวออกไป พี่น้องคะ อันนี้คือภารกิจของพวกเฮาชาวคริสต์สู่คนนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เฮาได้เรียนรู้อย่างที่หนึ่งนะคะการอัศจรรย์ ชีวิตที่บังเกิดใหม่ในพระคริสต์เป็นชีวิตแห่งการอัศจรรย์และพระเจ้าต้องการให้เฮาใส่สิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้เพื่อเหตุการณ์อัศจรรย์ในชีวิตของคนรอบข้างเพื่อในที่สุดเขาสิได้มาฮู้จักกับพระเจ้าผู้ทรงแสนอัศจรรย์ อย่างที่สองการประกาศ พระเยซูมีคำสั่งให้เฮาสู่คนประกาศ เมื่อเฮาเชื่อฟังและก็เฮ็ดตามเฮาสิได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ดังตัวอย่างของอาจารย์เปาโล ไผสิฮู้ว่าเมื่อเล่าจากไปอยู่กับพระเจ้านี่แล้วการประกาศนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ในผู้เชื่อจนฮอดคนรุ่นปัจจุบันแบบพวกหมู่เฮาค่ะพี่น้อง พี่น้องคะและตอนนี้นะคะดิฉันนิตยาณห้องเล็กพร้อมกับทีมงานขอลาพี่น้องไปแล้วเฮามาพ้อกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต
ลืมจะลืมพระเจ้าอย่างไร พระคุณท่านนั้นมากมายถึงอย่างไรก็ลืมไม่ลง องค์พระเป็นเจ้ารักเรามากนักมั่นคง รักผู้เชื่อถือซื่อตรง พระองค์ทรงให้สัญญา ทรงรักเราตลอดชีวิต และผู้ที่มีบาปผิดพระทรงฤทธิ์ยังรักเมตตา พระองค์ทรงโปรดยกโทษผู้หันกลับมา ไม่รอให้เสียเวลาทรงนำพาไปสู่สวรรค์ โอ้พระคำช่างหวานล้ำติดตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้งน้ำพึ่งหวานก็ยังไม่ปาน พระคำเล่าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผันรักเรามันตลอดเวลา ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธาขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน โอ้พระคำช่างหวานล้ำติดตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้งน้ำพึ่งหวานก็ยังไม่ปาน พระคำเล่าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผันรักเรามันตลอดเวลา ขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทานปฏิญาณด้วยใจศรัทธา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธาขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน